กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวน้อยสิมาเฮ็ด ห่อส้ม ส้มหมูพี่น้อง ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์บ่าวน้อยแหน่เด้อ เพราะว่าบ่าวน้อยหาคลิปใหม่ๆ มาอัปโหลดเนาะพี่น้อง เบิ่งกันเด้อพี่น้อง ว่าหน้าตามาสิเป็นตากินบ่ เบิ่งกันเลย อุปกรณ์ก่อนการเฮ็ดก็สิมีสากกับครกเนาะพี่น้อง แล้วก็มีหมู อันนี้คือหมูที่น้อย สับมาเรียบร้อยเนาะ ตำพี่น้อง อันนี้คือข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวลงไป หลังจากนั้นตำให้มันเหนียวเนาะ มีเกลือ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยชูรส อันนี้คือรสดีเนาะ ใส่รสดีจักหน่อย ให้มันนัวเนาะ หลังจากนั้นตำจนมันเหนียวตุ้ยๆ เนาะ หลังจากตำเหนียวแล้ว ตักออกมาใส่ถ้วยเนาะ นี่คือกระเทียมเนาะ ขาดบ่ได้คือกระเทียมพี่น้อง คันบ่มีกระเทียมมันสิบ่ส้ม แล้วก็สิบ่มีกลิ่นหอมเนาะ ถ้าขาดกระเทียม กระเทียม หลังจากนั้นตำกระเทียมเนาะ จากกระเทียมแหลกแล้ว เทลงใส่เลย หลังจากนั้นนำมาคั้นให้มันเหนียวๆ นะพี่น้อง มันต้องคั้นจนมันเหนียวดี บ่ถนัดพี่น้อง ใส่ถุงอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ถนัด สิไหลพี่น้อง เริ่มเหนียวแล้ว สังเกตมันเหนียวๆ เนาะ เฮาจะมาห่อใส่ใบตอง คันบ่มีใบตองเฮาก็ห่อใส่ถุง คือบ่องน้อยอยู่บ่มีใบตองพี่น้อง น้อยสิห่อใส่ถุง ถุงยางมาห่อเอา ว่ามันบ่ได้ซื้อใบตองมาพี่น้อง ห้องเช่าเขาซื้อเนาะ บ่คืออยู่บ้านอยู่เมืองเฮา คันอยู่บ้านบ่อึดใบตอง มาอยู่นี่บ่ค่อยมีใบตองพี่น้อง เหนียวเลยพี่น้องเหนียวแล้วใกล้จะได้แล้ว ชื่อว่ามันสิเหนียวพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังหลายมี ชูรสกับเนื้อหมู แล้วก็หัวกระเทียม แล้วก็ รสดีเนาะใส่ ให้มันนัวเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเรานึ่งแล้ว แช่น้ำแล้วก็มาคั้นใส่ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้น้อยเด้อพี่น้อง บ่าวน้อยหาคลิปใหม่ๆมาอัปโหลดเบิ่งเนาะ น้อยสิคั้นไปเรื่อยๆจนเหนียวๆอีหลีพี่น้องมันจั่งสิบ่เสีย คันเราคั้นบ่ได้มันไปเฮ็ดมันก็สิเสียสิเน่าเนาะ ต้องคั้นเหนียวๆ หลังจากที่คั้นเหนียวแล้วพี่น้อง มาเตรียมวิธีห่อเนาะ น้อยสิห่อให้เบิ่งแต่ว่าบ่มีใบตอง ใส่ถุงเอา น้อยเฮ็ด3ห่อ4ห่อเนาะ ที่ห่อ ไปเลย บ่ให้ลมเข้า ลมเข้ามันเสียมันสิบูดสิเน่า ต้องเฮ็ดมันแน่นๆพี่น้อง นี่ มานี่เนาะเฮ็ดมันแน่นๆให้ลมมันเข้า นี่ ฮัดแน่นๆเด้อพี่น้องบ่ให้ลมเข้าเนาะ ให้มันตึงๆ ให้มันไม่ลมเข้า นี่ ประมาณนี้พี่น้อง ห่อหนึ่ง ยังสิมีลม มันสังเกตปลายยังมี มันบ่เต็มเนาะ ต้องงัดมันเต็ม แต่มันมีลม มันเต็มเลยพี่น้อง นี่ เหนียวเป็นเหนียวเลย คั้นเหนียวๆ เด้อพี่น้อง คันบ่เหนียวมันสิบ่เป็นเนาะ ต้องคั้นเหนียวๆ มันจั่งสิบ่เน่า งัดมันเต็มเนาะ ให้มันมีลม มันมีลมมันสิบูด มันมีลมเข้าเนาะ ต้องงัดมันเต็ม ไม่มีใบตองนะพี่น้อง ครับ มันคืออยู่บ้านเฮา บ้านนอกบ้านนาเฮา มีใบตอง อันนี้มัน เฮา คันอยู่บ้านห่อใส่ใบตอง ตองกล้วยบ้านเฮาพี่น้อง นี่มันน้อยมาเฮ็ดงาน มันบ่มีใบตองพี่น้อง มันหายากเนาะใบตองทางนี้ บ่ได้ออกตลาด ห่อสุดท้าย สิออกมาประมาณนี้เนาะ ขาวๆ นี่หัวกระเทียมเด้อ ขาวๆ นี่หัวกระเทียมเนาะ ก็เฮ็ดบ่หลายเนาะพี่น้อง เฮ็ดสี่ห่อ สามสี่ห่อ นี่ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์บ่าวน้อยเด้อพี่น้อง เพราะน้องหาคลิปใหม่มาอัปโหลดให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือส้มหมูนะพี่น้อง น้อยห่อใส่กระทงยาง เพราะว่ามันบ่มีใบตอง คลิปนี้บ่าวน้อยจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์บ่าวน้อยเด้อ บ่าวน้อยหาคลิปใหม่ๆ มาอัปโหลดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง คลิปนี้น้อยก็สิกล่าวว่าสบายดีพี่น้องเบิดทุกคน